เพลงแล้วจ้า กำลังเฮ็ดเพลง กำลังปรับ เอารถไปนำ เอาคันเก่าไป ไปกรุงเทพ เออ ก็ไม่แน่ อาจจะเปิดได้ ฮะ เดินทางปลอดภัยนะลูก รักลูกนะ
รัก
นะลูกขาหันหน้าให้แม่สวยๆทอดคอตรงค่ะ คอตรงค่ะ คุณลูกแม่จะเอาภาพนิ่งค่ะ หันหน้าหาแม่แล้วก็เอาภาพนิ่งค่ะ โอเค มื่นตาเนี่ยที่เราลูก ยิ้มให้แม่สวยๆหน่อยไม่ได้เลย <laughs> เป็นแก้วหน้าม้าแล้วค่ะ คุณลูก เอ ฮะ รักแม่ไหม
รัก
คิดถึงแม่บอ
รักปานสิหักแหกดากดม
<laughs> ทำอะไรนะ
แหกดากดม
แหกดากดม <laughs> เอ๊ะ แบบไหนวะ
ก็แหกดาก
เอารักแบบแหกดากดม โอ้ย ลูกข่อยสิฮักคักแต่เดินทางปลอดภัยจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคนะ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปเร็วนะลูกเด้อ ไปช้าๆ ไม่ต้องไปเร็ว
เออ หนูขับเองโอเค
โอเค เมื่อคืนนอนอิ่มแล้ว
แล้วปิดประตู
เดี๋ยวแม่ปิดประตูให้ ลูกสาวข่อยไปแล้วพี่น้องเลย จะทำเพลงก็ ถ้ามันไม่ดังหนูก็ดึงออกละได้ลูก มันไม่ดัง เดินทางกลับกรุงเทพแล้ว
อ่า
บ๊ายบาย
แม่เวลาเปิดไอ้เนี่ย
อะไร
นี่เหรอ
ฮะ
เปิดถังน้ำมัน
ไม่ใช่ เปิดเบิ้ง เปิดเบิ้ง เปิดเป็นบ่เปิดมันสิเด้งมาหาแม่
ไหน
ข้างล่างมันจะมีไอ้เลื่อยแบบนี้นะข้างล่างในพื้นไอ้พื้นที่เราวางเท้าเลยน่ะ นั่นเปิดแล้ว เออ นั่นแหละเกียร์
เข้าเกียร์แล้วนี่
อ๋อเหรอ โอเค โอเค bye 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 see you
See you.
See you.
See you next time.
ฮะ See you next time. กี่เดือนมา กี่เดือนมา
Next year.
เดือนเดียเรียนอีกจักเดือนจักสิจบ
Next year.
เดือนเดียโอเค bye bye You speak English ได้หรือยัง
Little.
ฮะ A little bit. <laughs> You speak แต่หยัง
จีน
จีน Chinese แล้วตกลงไปเรียนภาษาอะไรกันแน่
ภาษาจีน
แล้วไปเรียนเมืองนอกไปเรียนประเทศนั้นแล้วแล้วหนูไปเรียนภาษาอังกฤษแล้วได้ภาษาอังกฤษมากี่ตัว
ไม่รู้
ได้ภาษาอังกฤษกี่ตัว พูดให้แม่ฟังชื่นใจหน่อย แม่
A B C D.
โอ้เดี๋ยวได้แค่นั้นเหรอ แล้วอีกกี่เดือนมันถึงจะได้ ไปเรียนภาษาอังกฤษแต่
ไม่เกี่ยว มาเร็วๆเมื่อยแล้วครับ
ยังไม่ได้ภาษาอังกฤษเลยอ่ะยิ้มหวานๆให้แม่ทีหนึ่งโอ้ยบ่เอาแก้วหนามาเด้
มา
ไม่เอาแก้วหนามา โอ
เร็ว
้ ยบ่เอาแก้วหนามาค่ะ หันหน้ามา
แล้วหนูเมื่อยแล้ว
ยิ้มไป โอเค bye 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 ติล่ะสวัสดีแม่หรือยัง โอ้แม่บ่มีหยังให้เลย จุ๊บจุ๊บรักนะ จุ๊บจุ๊บรักนะ bye bye คิดถึงเด้อลูกเด้อเดินทางปลอดภัยนะคะ คุณลูกขา เออขับซ่าๆอย่าขับเร็ว ผู้ใดมากก็บ่ต้องให้เขาแซง <laughs> ผู้ใดมากก็บ่ต้องให้เขาแซงเด้อไปเลยไปเรื่อยๆโอเค bye bye ทำหน้าสวยๆให้แม่รูปหนึ่งแม่จะเอาขึ้นหน้าปก แม่เอาหน้าลิง แบบไม่ต้องเอาลิง ไม่ต้องเอาอะไร โอ้ยเสียเอาขึ้นหน้าปกคุณลูก
ไปเร็ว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 
เอาขึ้นหน้าปกคอตรงอันเดียวรูป
เหยียบไม่ออกนี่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 
โอเคยิ้มหวานยิ้มหวาน โอเค บ่ได้รูปสวยเลยคุณลูกจ๋าโอเคโอเค
ไปไปไป ปิดประตู
โอเค ไป